Krisana ทัวร์ยกล้อวันนี้มาลงพื้นที่สำรวจอารยสถาปัตย์แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่มีชื่อเสียงเด่นดังของจังหวัดภูเก็ตครับที่นี่คือตำนานความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อแช่มวัดฉลองจังหวัดภูเก็ตครับ วัดชัยธารารามเดิมชื่อวัดฉลองตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่มีชื่อเสียงของจังหวัดภูเก็ตเหตุเพราะวัดฉลองแห่งนี้มีตำนานเรื่องเล่าขานที่เป็นพลังศรัทธาของชาวไทยเกี่ยวกับหลวงพ่อแช่มอดีตเจ้าอาวาสวัดฉลองในสมัยรัชกาลที่ 5 หลวงพ่อแช่มได้เป็นศูนย์รวมจิตใจและเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ชาวบ้านเข้าปราบปรามกบฏอ้างยี่หรือกลุ่มกรรมกรเหมืองแร่ชาวจีนที่ได้ก่อเหตุจราจลเพื่อจะยึดครองเมืองภูเก็ตจนสามารถเอาชนะกบฏอ้างยี่ได้อย่างราบคาบเมื่อรัชกาลที่ 5 ทรงทราบความจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสมณศักดิ์ให้แก่หลวงพ่อแช่มวัดฉลองเป็นพระครูวิสุทธิวงศาจารย์ญาณมุนีและพระราชทานนามวัดฉลองให้เป็นวัดชัยธารารามตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาครับ
วัดชัยธารามหรือวัดฉลองนั้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับหนึ่งก็ว่าได้นะครับเพราะคนทุกคนที่มีโอกาสจะเป็นชาวไทยหรือชาวประเทศก็ต้องมาเที่ยวที่วัดฉลองแห่งนี้เพราะวัดฉลองเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดในจังหวัดภูเก็ตนะครับ
วัดชัยธารารามหรือวัดฉลองในปัจจุบันได้มีการปรับปรุงและพัฒนาให้มีอารยสถาปัตย์เพื่อรองรับคนทั้งมวลมากขึ้นตามลำดับนะครับเช่นมีที่จอดรถมีทางลาดและมีห้องสุขาสำหรับผู้สูงอายุและคนพิการที่ใช้เก้าอี้รถเข็นแต่ก็ยังไม่เพียงพอนะครับโดยเฉพาะการทำทางลาดมาตรฐาน1:12 เมตรที่ต้องเชื่อมโยงไปยังสถานที่สำคัญต่างๆภายในบริเวณวัดอย่างทั่วถึงมากยิ่งขึ้นครับ นี่ครับสำหรับเส้นทางเดินเชื่อมไปยังจุดต่างๆภายในบริเวณวัดตั้งแต่พระอุโบสถพระวิหารตลอดจนกุฏิจำลองหลวงพ่อแช่มเนี่ยก็ถือว่าดีเลยนะครับเป็นทางลาดที่ไม่ลื่นนะครับแต่ว่าติดขัดอยู่ที่ขั้นต่างๆระหว่างรอยต่อทางเชื่อมทางแยกเนี่ยยังไม่มีทางลาดนะครับยังเป็นขั้นบันไดอยู่อันนี้ก็ฝากทางวัดฉลองช่วยกันปรับปรุงแก้ไขเพื่อจะให้คนสูงอายุหรือแม้แต่คนพิการได้สามารถเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์อันเป็นตำนานของหลวงพ่อแช่มวัดฉลองได้โดยสะดวกปลอดภัยและเสมอภาคเท่าเทียมนะครับ
วันนี้เราอยู่ในพื้นที่วัดฉลองนะคะ ก็เราจะ รณรงค์นะคะ การพัฒนาก็คือต้องมีถนนของวีลแชร์นะคะ มีที่ขึ้นเป็นทางลาดนะคะวัดฉลองที่ต้อนรับทั้งนักท่องเที่ยวมีจำนวนเยอะมากนะคะ ก็อยากจะตอบโจทย์ทั้งผู้สูงวัยแล้วผู้พิการนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้สิทธิเท่าเทียมกัน
ทางอบจเนี่ยคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีในการที่จะเพิ่มทางลาดหรือราวจับราวเกาะเนี่ยให้กับกลุ่มผู้พิการ แล้วก็นักท่องเที่ยวผู้สูงวัยนะครับถ้าสิ่งเหล่านี้เรามีเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับที่จะทำให้นักท่องเที่ยวได้มาท่องเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตและได้เข้าถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ
ผมก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆฝ่ายจะเป็นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ดีอบจ.ก็ดีเทศบาลตำบลฉลองนะผมก็จะเสนอให้วัดชัยธารามหรือวัดฉลองสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องห้องน้ำก็ดีเรื่องวีลแชร์ก็ดีเรื่องทางลาดก็ดีผมจะเสนอเข้าที่ประชุมเพราะทางวัดชัยธารามหรือวัดฉลองเป็นวัดที่มีการท่องเที่ยวค่อนข้างจะดีทุกสิ่งทุกอย่างมันทำได้ทั้งนั้นเลยครับ
เป็นบารมีของหลวงพ่อแช่มนะคะทำให้วันนี้ที่คุณกฤษณะมาหารือเนี่ยเราได้รับการตอบรับจากทั้งระดับจังหวัดระดับพื้นที่เปิดรับแล้วก็พร้อมที่จะผลักดันเรื่องนี้ให้วัดฉลองเป็นอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลซึ่งตรงนี้ค่ะมันเป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมได้เป็นอย่างดีก็ต้องชื่นชมความร่วมมือของคนภูเก็ตนะคะ
เส้นทางแนะนำสำหรับผู้สูงอายุคนพิการและคนที่ใช้เก้าอี้รถเข็นเริ่มจากลานจอดรถในวัดก็จะมีถนนลาดปูนเชื่อมไปยังสถานที่สำคัญต่างๆภายในวัดเช่นพระอุโบสถและกุฏิเรือนไทยหลวงพ่อแช่มวัดฉลองรวมถึงพระมหาธาตุเจดีย์พระจอมไทยบารมีประกาศแต่ในหลายจุดยังเป็นขั้นบันไดไม่มีทางลาดจึงขอแนะนำให้ท่านที่ต้องใช้เก้าอี้รถเข็นควรมีผู้ช่วยคอยดูแลติดตามไปด้วยจะดีที่สุดครับ นี่แหละครับร่วมแรงรวมพลังขับเคลื่อนวัดฉลองจังหวัดภูเก็ตสู่ความเป็นต้นแบบของแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเพื่อคนทั้งมวลกันนะครับ